สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับอยู่กับโหมด MOBA ห้า วี ห้า นะครับในไต่แรงนะพอดี กดอัดช้าไปนิดนะครับลืมเนาะโอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะตัวที่ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับก็คือเป็น Yorn นะครับในตำแหน่งอ่า carry นะครับเลน Abyssal Dragon Lane นั่นเองนะครับ ทีนี้เพื่อนๆนะ Yorn อ่ะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า late game คือ damage จัดมากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ต้นเกมเนี่ยคือต้องระวังนะครับทีนี้จริงๆอ่ะไอ้ตัวถ้าจะเล่นถ้าถ้าจะเล่น Yorn ไอ้ตัวอ่าพวกโรมมิ่งที่แนะนำแบบตัวหลักๆตัวแรกเลยก็คือพวกของอ่าตัวของซิปนะครับเป็นตัวที่กัน Yorn ดีมากๆนะแต่ว่าตัวอื่นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ อ่ะอะไรแก๊กอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคทีนี้ อ่า skill ติดตัวของ Yorn นะครับก็คือการตีตีธรรมดารอบที่ห้าเป็นต้นไปนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไล่ผม โอ้โหเอาถึงในป้อมเลย Yorn นะเพื่อนเวลามันตีครั้งที่ห้านะมันจะลูดยิงยาวเป็นเส้นตรงครับคือ damage ตรงนี้มันแรงมากนะครับสำสำหรับ Yorn นะ skill หนึ่งก็คือมันจะเป็นการเหมือนวางวาง trap ulti ไปแหละแล้วมันแล้วมันก็จะทำให้แบบตีไกลนะครับตีตีแรงนะ มันมันมันก็จะเหมือนกับการปลดล็อกรอบที่ห้านั่นเองนะครับ อ่าใช้ skill ที่สองก็เหมือนกันนะครับส skill ulti ก็คือการปล่อยอ่ะลูกธนูไปแนวแนวเส้นเส้นตรงเนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณเทลนาร์ประมาณอ่าลาวิลอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ของลาวิลมันไม่โดน creep ไงแต่ว่า Yorn โดนทุกตัวนะครับ ทำ damage ได้หมดนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียของ Yorn นะเพื่อนๆนะเลือดน้อยมากแล้วก็เป็นเป็น carry ขาตายนะครับ แต่ข้อดีคือเป็น ถ้าเรียกได้ว่าแบบตัวแบบถ้ายืนมีโอกาสยืนยิงฟรีๆผมว่าเป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในเกมนะสำหรับ carry นะครับแรงมากนะครับ ถ้ามันแบบมีจังหวะยืนลูดยิงอะไรแบบนี้คือแบบบอกเลยว่าแรงสุดๆนะครับตัวนี้โกงนะถ้าถ้าใครเล่นได้นะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนประมาณถ้าจำไม่ผิดสิบสิบกว่าดาวนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลาย season นั่นแหละใกล้จะ re-rank แล้วนะครับ นี่เห็นปะพอพอเราใช้ skill หนึ่งปั๊บมันก็จะลูดป้อมได้นะครับ อุ้ยได้ปะเนี่ยอุ้ยได้เว้ย โอเคลูดป้อมได้ทีนี้อ่าตอนที่มันยิงลูดครั้งครั้งที่ห้าถ้าเรากดเดินปั๊บมันก็จะลูดยกยกเลิกการยิงแบบลูดนั่นเองนะครับนี่เห็นปะ คือมันแรงมากนะครับ ไม่ติด skill ก่อน แต่จริงๆเขาก็คงไม่ตายหรอกเพราะว่าอลิสตัวมันหนานะครับตัวมันถึกพอสมควร ทุกๆอย่างอยู่อยู่อยู่ที่ rune ด้วยแหละเพื่อนๆ ผมว่าผมไม่กลับก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรี recovery พัดมานะครับ เฮ้ยได้ปะเนี่ยไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันต้องเล่นให้ถึง late ให้มันได้นะเพื่อน ก็เป็นตัวที่มีความเสี่ยงนะแต่ว่าแบบถ้าถ้าใครแบบเป็น main Yorn อันดับหนึ่งยืนเป็นมีจังหวะช่องทางในการตีเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากเพื่อนเพื่อนดูสิ damage คือมันแรงมากเลยนะตัวนี้นะ แรงแบบ ผิดหูผิดตานะถ้าถ้ามันจะมีช่องทางการยิงแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นตัวเลือกที่เท่าไหร่ของการหยิบลงไปลง rank ก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราเล่นเล่นได้คือบอกเลยว่าสุดๆความความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวที่ติด top ก็จะเป็นพวกอ่าตัวของลาวิลฮายาเตะอะไรประมาณนี้นะครับตัวที่แบบมันเป็นฮีโร่แบบที่แบบสามารถยิงได้ใครได้หนีได้อะไรประมาณนี้นะครับ แม้แต่คาเฟนี่อะไรแบบนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า yorn นะครับ อ่ะเราเรารอเรารอจังหวะนะเพื่อนนะเราอย่าไปเปิดก่อนนะเพื่อนทีนี้การการเล่น yorn คือห้ามเปิดก่อนเด็ดขาดนี่เห็นปะผมจะรอจังหวะนะครับรอจังหวะให้ทีมเข้าจะพยายามแบบยืนติดป้อมไว้เลยยืนติดป้อมยืนอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้เนาะนี่ตอนตอนนี้คือเขาตายสี่ตัวเราน่าจะได้ป้อมแน่ๆแหละรอบนี้นี่ ได้ปะเนี่ยไม่ไม่ได้นะครับชีพหมดก่อน โอเคเห็นปะเขาก็ตายคาป้อมนะครับ ตายในป้อมเลยเห็นปะทีมเราก็เป็นเอสนะครับ น่าจะได้มังกรนะ เดี๋ยวลองตีมังกรดู เห็นปะเพื่อนๆดูสิเวลายิงรอบรอบที่ห้ามาแล้วมันรูด damage นะ นี่แรงมาก skill หนึ่งกับกับกับ skill สองเรายิงไปมันก็รูดมันเหมือนกันนะครับเนาะ ทีนี้นี่เวลาที่ผมเล่นนะครับทีนี้ผมจะแนะนำคือเราทำยังไงก็ได้ให้ให้ตัวเรามันได้ wave creep เยอะที่สุดนะครับ เราจะได้รวยนะครับรวยแล้วเราจะได้เล่นง่ายๆนะครับ นี่แหละ ผมจะไม่ยืนเดินออกไปยืนแบบแหลมๆอะไรแบบนั้นครับเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากๆเดี๋ยวเรารอให้ได้ป้อมก่อนนี่ไงเห็นปะเราจะพยายามสังเกตที่ minimap ก่อนนะว่าตัวอ่ะเห็นปะตอนตอนนี้อยู่ที่ map เราเห็นแค่สองแสดงว่าเขาอยู่เขาอยู่แถวนี้แหละ นี่นะเราเราจะไม่เดินออกไปเกินพื้นดินตรงแถวนี้นะครับนี่เราก็ถอยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูลาดราวก่อนนี่เห็นปะเขาอยู่สองตัวนะครับ เขาก็ไม่กล้าออกมาจากป้อมเหมือนกันมันก็เป็นหลักการคล้ายๆกันแหละนี่ตอนนี้คือโรมมิ่งยิ่งโรมมิ่งเราขึ้นไปด้าน ด้านบนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับเราจะไม่ไปเด็ดขาดนะครับ เนาะนี่ยิงสส่วนมากนะเขาจะยิงธรรมดาใส่พื้นที่เปล่าๆก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยมาลูดครั้งที่ห้านะครับ ก็คือครั้งสุดท้ายนะก็คือเราก็ไปกดตรงหมัดที่มันจะเป็นโจมตีฮีโร่นะครับเพื่อนดูสิผมรูด yorn แรงมากนะครับ โอเคทีมมาละ ถ้าทีมมาเสริมแบบนี้ก็หาจังหวะเข้าได้เลยนะ เรียบร้อยเพื่อนแบบนี้ โอเค เห็นปะรูดรูดแรงมากนะนี่ตอนนี้คือถ้าโรมมิ่งมาเดินโซนให้นี่คือเราก็รีบเราเตรียมตัวป้อมมาเลยเนาะทีนี้ผมก็จะสังสังเกตที่ minimap เนาะอยู่ตรงกลางหนึ่งอยู่ offlane อีกหนึ่งก็แสดงว่าป่ายังอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เนาะผมได้ผมได้ป้อมปั๊บผมจะวิ่งหนีกลับนะ โอ้เขาจะเอาได้ไหมเนี่ย ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย โอ้โห ไม่มี ulti โอ้โหจังหวะนี้ต้องถอยแล้วเพื่อนโอ้โหครับโอ้โหปุ่มค้าง อือหือปุ่มค้างนะครับถอยไม่ถอยไม่ไปนะครับ นะบอกเขาว่าสลับแล้วกัน เตรียมขึ้นบนนะครับทีนี้เตรียมขึ้นด้านบน เฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเลียวม้าได้ได้ป้อมแบบนี้นะเราก็คือเราวิ่งเลนกลางอย่างเดียวเลยครับทีนี้นี่วิ่งเลนกลางวิ่งอะไรแบบนี้เลยนะครับ เดินกับพวกโรมมิ่งอะไรแบบนี้ครับพวก mage พวก roaming พวก carry ไอ้พวก offlane นะครับเราเราพยายามเดินอยู่ข้างหลังเขาไว้นะ เพราะว่าตัวนี้โดนช็อตเดียวถึงจะเป็นเกมนำถ้าโดนทีเดียวก็ตายเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามันสามารถมีพื้นที่ในการยิงเนี่ยบอกเลยว่าโหแรงสุดๆ สมมติว่าเวลาที่เราจะยิงเราเราก็นับนับมันใจก็ได้เพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ดูสัญลักษณ์บนหัวก็ได้นะครับ นี่เนาะเห็นปะ นี่เพื่อนๆเรายืนอยู่ในป่าอะไรแบบนี้รอนะครับนี่นี่นี่รอเขาเผยตัวตนออกออกมาแล้วเราค่อยวิ่งออกออกมานะครับ นี่เนาะเราก็อ่ะเลี้ยงเลี้ยง stack ไว้นะครับ อ่ะ เห็นปะเลี้ยง stack ไว้นะครับ อืมได้ปะเนี่ยโอเคเรามาช่วยทำละ ปาบลวดเรียบร้อย นี่ถ้าเรา skill ออกเร็วกว่านี้เราเราก็ได้ kill นะครับ นี่จังหวะนี้คือซวยแล้วเห็นปะทีมนี้หมดเราก็เราก็ต้องถอยนะครับ พยายามยืนในพื้นที่ของเราเข้าไว้นะครับ นี่ตอนตอนนี้คือป่าตรงนี้นี่ผมมองไม่เห็นนะ ป่า L ซ้ายนะครับนี่เห็นปะมองไม่เห็นเราก็วิ่งมา L ขวา นี่แหละดักรอแถว L ขวานะเพื่อน L ซ้ายคือเราคือเราไม่เห็นพื้นที่ของ L ซ้ายไงไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าเราก็จะไม่ไปนะครับ นี่ L ขวาคืออันนี้เห็นเห็นป่ะนี่ถ้ามีเพื่อนมาโซนให้แบบนี้ผมเขาถึงจะมานะครับ เห็นป่ะนี่มีคิวก็อตอยู่ถ้าเรามาคนเดียวก็คือเราเราก็ตายนะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนให้สัญญาว่าสัญญาว่าตี Dark Slayer นะครับก็พอเราตีปั๊บเราก็พยายามวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาอยู่มุมมุมบนบน นี่แหละ นี่เนาะอ้อมมาอยู่หลังหลังอ่าหลัง Dark นะครับ พยายามแบบเดินแบบมุมดีๆนะครับ อะไรของมันวะเนี่ยแก๊ก รอจังหวะนะเพื่อนนะนี่เนาะ คือตอนนี้เรายังไม่เห็นใครไง โอ้โหคิวก็อยู่ข้างบน แต่ว่าถามว่าเราควรไปไหมมันก็ไม่เชิงนะครับก็ไม่ควรไปเท่าไหร่เพราะตัวมันบางไง เนี่ยคิวก็อตจะไถป้อมมาเนี่ย โอเคคิวเรียนกลับนะครับ ทันปะเนี่ย อุ้ยกลับไปก็ได้อะ กลัวเข้ามาถึงป้อมไง ตัวเรามันยังไม่ถึงขีดสุดตอนนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงจังหวะนิดนึงนะครับ หาไอเทมให้มันครบ ได้สักสี่ชิ้นนี่คือแบบสุดแรงแล้วแหละ yorn ก็เริ่มแรงแล้วแหละ จริงๆสามสามชิ้นนี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้ามาเนี่ยคือ ถ้าแบบยืนใครยืนวัดกับ yorn นี่คือเตรียมตัวเลยนะครับ อ่ะโอเคถ้ามีจังหวะทำให้ตัวเองรวยได้ก็มา มาเติมไฟเพื่อนนะครับพวกเอามังกรเอา dark อะไรแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ buff buff แดงเนี่ยจำเป็นกับ yorn มากๆนะเพื่อนนะช่วง late game คือแบบตีแล้วหนืดตีแล้วหนืดนะครับ นี่เนาะตอนนี้ผมก็เป็นช่วงของการหาเงินนะครับน่าจะชิ้นที่สี่แล้วตอนนี้ได้สลิปสติงมานี่ อ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมเดินไปเปิดให้นะครับเห็นป่ะนี่ หลบในพุ่มไม้ไว้เลยนะเราไม่ต้องมาเดินเปิดเองนะครับ ตัวเราโดน skill ทีเดียวนี่บินแน่นอน โอ้โห skill มันช้าไป ulti โอ้โหไม่ทัน คิวเลน สับหลังสองตัวตายเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของนี่แหละช่วงของเข้าสู่ช่วงของกลางเกมมาแต่ว่าเราอยู่ท้ายๆแล้วไงเห็นปะ ตัวเรามันจะได้ป้อมแล้วนะครับตอนนี้เราก็คือเน้นตีป้อมอย่างเดียวนะครับเราป้อมไปเลยนะครับ ยิ่งคีบเข้าเนี่ยให้รีบแบบเลือกตีแต่ป้อมเลยนะครับ โอเค ulti โดนยอเออโดนเทลโดนอาไวโอเลตตายพอดีนะครับ นี่เห็นปะคีบยังไม่มาก็เดี๋ยวเราก็มาเหลากลางต่อก็ได้นะครับเหลาป้อมไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะเพื่อนๆคือมันแรงมากนะครับตัวนี้นี่เราก็ใช้ใช้วิธีการเหลาป้อมอย่างเดียว นี่ต้องระวัง อืมถ้าคิวก็อตไม่มาทันไอ้ไม่มากันไว้เราก็คิวอ่ะอเลสเตอร์ได้นะเมื่อกี้นะ นี่จังหวะนี้ผมเหลาป้อมอย่างอย่างเดียวนะครับนี่เห็นปะไม่มีใครมากันแล้ว นี่อาจจะได้กลางอาจอาจจะได้เลนล่างด้วยนะครับ นี่เกือบตายนะครับเทลเอ้ยไม่ใช่เอาไวโอเลตนะครับ นิดเดียว นี่ถึงเราจะแบบไอเทมนำๆมากๆเราก็ไม่ควรบวกกับคิวก็อตนะครับตัวนี้มันเป็นตัว ที่ตีแรงมากๆนะครับ บอกเลยว่าถ้าถ้า yorn สามารถเข้าถึงช่วง late game ได้ผมว่าพลิกได้นะ โอกาสที่จะพลิกได้นี่คือมีคือมีแบบโคตรสูงนะครับ แต่ว่าจะต้องหาพื้นที่การยืนยิงดีๆนะครับ นี่ตอนนี้ได้ไอเทมห้าชิ้นละ ชิ้นที่หกชิ้นที่หกก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาเป็นเฟนเรียทูธหรือว่าเอาเป็นอ่าเกาะเกิดนั่นเองนะครับ ทีมตีดานะครับ นี่เดิน เดินตามหลังเพื่อนไปเลยนะครับ เราจะไม่เดินไปคนเดียวเองเด็ดขาดนะครับ เวลาที่เราเล่น carry นะครับ คือเราไม่ใช่พวกแท้งไง ไม่ควรเดินคนเดียวนะครับ นี่เนาะเห็นปะคือตอนตอนนี้คือเพื่อน เพื่อนเดินโซนพื้นที่ให้นะครับ อ่ะเราตามเนี่ย วิธีการเราคือเดินเหลาป้อมอย่างเดียวนะครับ จริงๆยืนอยู่ฝั่งนี้ก็เสี่ยงนะ แต่ว่า ยังได้อยู่เนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาไง นี่ผมเดินอ้อมมาหลังแก๊กดีกว่านะครับ เพื่อนดูสิ คือเราคิวกอฟแป๊บเดียวแป๊บเดียวตายอะ เห็นปะแรงมาก ถึงจะไม่ได้คิวแต่ว่าเราก็สามารถทำ damage ใส่เขาได้เยอะนะครับ เอาป้อมเลยครับจังหวะนี้นี่เห็นปะ yorn มันจะมีข้อดีคือมันมันสามารถตีป้อมจากนอกระยะการยิงปกติได้ไง ด้วยด้วย skill passive ของมันนะครับ นี่ผมผมมองไม่เห็นป่าไง เดี๋ยวให้ทีมเดินนำๆก่อนนะครับ เดินนำไปก่อน หาเงินก่อนนะเพื่อนๆนะ เป็นเป็นอ่า Abyssal Dragon ตัวใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ ชีรัตตัวใหญ่แล้วนะครับ สิบห้านาทีนะครับ โอเค บอกเลยว่าถ้า yorn ได้อ่า Dark Blessing นี่มีโอกาสที่เราจะแบบยืนยิงฟรีสูงนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถแลกได้อีก จังหวะหนึ่งไง เรียบร้อย เห็นปะ คือไม่ได้ kill นะ แต่ว่าผมทำดาวทำ damage ไปเยอะอยู่แหละ แต่จริงๆในเรื่องของการ kill ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับสำคัญที่ว่าเราทำ teamfight ได้หรือเปล่านะครับ นี่เราป้อมไปเรื่อยครับตอนนี้ไม่มีอะไรละเตรียมเตรียมจบแล้วนะครับตอนนี้ โอเค หมดแล้ว เอาโอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นแนวทางแนะนำแนวทางการเล่น Yorn นะครับ ในตำแหน่ง carry lane นะครับ บอกเลยว่า damage สุดสุดๆนะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ อยากให้เล่นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่อยๆนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอมโบฮีโร่ตัวไหน วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ